Under the sea, under the sea.
大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมิไมค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน คือเมื่อวานนะคะหนุ่มๆ INTO one มี The Storm Center First Showcase ค่ะ ซึ่งชื่อคอนเสิร์ตว่า Ready INTO one Ocean อื้อหือซึ่งในคอนเสิร์ตไลฟ์คอนเสิร์ตครั้งแรกของหนุ่ม INTO one ก็มีเซอร์ไพรส์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอล์กโชว์เล่นเกม แล้วก็มี live performance เยอะแยะหลายเพลงนะทุกคน แต่ใดๆก็ตามคือมีหนึ่ง performance ที่ขั้นกว่าค่ะทุกคน ขั้นกว่า คือเราก็เคยดูหนุ่มๆ INTO one ในเวอร์ชั่นแบบ Relay Dance สุดป่วงกันมาแล้วนะ แต่อันนี้ stage นี้นะคะ บอกเลยว่ามันคือขั้นกว่าของ Relay Dance ค่ะทุกคน คือเราเคยเห็นหนุ่มๆแบบป่วงใน Relay Dance มาแล้ว อันนี้บอกเลยว่าเป็นซูเปอร์ป่วงค่ะ The Storm Center เวอร์ชันนี้บอกเลยว่าไม่ไม่ไม่เหมาะกับเพลงเลยทุกคน เพลงเราจะแบบว่าเท่ๆ cool ๆ แต่กันเชียร์ใช่ไหมแบบว่ารู้สึกแบบให้ความรู้สึกแบบเท่ๆ fierce fierce นะคะดุดุแบบเป็นพายุนะ แต่อันนี้มิมว่าน่าจะเหมาะกับเพลง Under the Sea Under the Sea เพลง Little Mermaid ก็ต้องมานะคะ กับชุด costume ของหนุ่มๆที่ได้ใส่เต้นในเพลง The Storm Center เป็นเวอร์ชั่นแบบน่ารักน่ารักตลกตลกนะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับเวอร์ชันนี้ของหนุ่มๆ INTO one ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม หนุ่มเรานี่มันแบบจากขั้นที่คิดว่าป่วงแล้วนะ อันนี้คือไปเหนือกว่าป่วงอีกทุกคน คือแบบเป็นขั้นกว่าขั้นสุดไปเลยนะ <laughs> พยายามหุบยิ้ม โอ้แล้วคือแบบหนุ่มๆขำกันเองอะ
Yeah. Uh.
อ่า
Switching switching，将我围绕的眼睛
โอ้ Liu Yu คือแบบ
I
อาบน้ำ
看周围的陷阱。你别给你我们的 page，
Santa เป็นฉลามนะคะ
眼中闪着希望，
โอ้ย Lin Mo เป็นปลาหมึก มีแอบงับตัวเอง โอ้ยกบน้อยน่ารักลูก เอเลี่ยน เอเลี่ยนว่ายน้ำได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้
Let's get it.
โอ้ย XiaoJiu โอ้กาลสีเรือน่ารักมาก
Get up,
คือนะ
get 别怕。
โอ้ยลูกเป็ด
Wait up, yeah, wait up, yeah,
<laughs>
Wait up, call me.
อี
挑战了，所以gotta 派对人数行，我们还不太会。
โอ้ ยเคยอยู่มองไม่เห็นได้เลยลูก
手牵手，风雨就开派对，云中漫步就是 my way。信我个掌声我手里，
ส่วนเจ๋ง AK
兄弟我 never feel lonely，携手来动闻这游戏，
โอ้ยพายพาย
狂风的重现，此情视线消失在跳着舞。怎样的障碍挡不住前方的路？I think I'm on more.
ไปหาคอสตูมมาจากไหนอยากได้เลย เออเจออยู่
Let's get it. Cause we the 风暴眼，we the 通道，future to now。
เดี๋ยวนะ
Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对，破釜沉舟。Cause we the 风暴眼和危险拥抱，脚踏惊涛。Get up,
โอ้ โอ้ย
get up，
นายวิ่งเมื่อกี้คือแบบน่ารัก
别怕，You Wonderland。
โอ้ Liu Yu ว้า
Come on，新的冒险是一人的目标，冲向宇宙。
กลัวแบบว่าอ่างอาบน้ำน้องจะไปกระแทก
哎，新的考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚，we are the fun，向前方空中我带你对抗。哎哎哎。因为we 的风暴
คนอื่น คัชยังไงให้แบบว่ายังแบบเซ็กซี่อยู่
眼，we 的通道，future to now。 Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此
โอ้ยเป็ดเป็ด
在身后，也要一起面对，破釜沉舟。Cause we the 风暴，也让世界疯掉，脚踏惊涛。Oh get up, get up，别怕。
อ๋ออ๋อโอ้ยโซเจ๋งโซเจ๋งโอ้ยโซเจ๋งโอ้ยไอเคน่ารักกันตอนจบคือแบบจามได้ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลามากลูกได้ซีนไปเต็มเต็มน่ารักอ้าวเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือ relay dance ยังมีเวอร์ชัน costume dance นะคะบอกเลยว่าเลือกมองไม่ถูกจริงๆคือแต่ละคนคือป่วนมากซนมากสไตล์ INTO วัน นะทุกคนน่ารักมากน่ารักมากและชุด costume ไม่รู้ว่าไปหาค้นคว้าใฝ่หาเฟ้นหามาจากไหนนะคือแบบโอ้ยโดยเฉพาะชุด AK คือเป็นซัวเจ๋งอะทุกคนซัวเจ๋งซัวเจ๋ง แล้วก็นายน่ารักมากนะคะ เป็นแบบว่า เป็นกะลาสีปุ๊กลุก ปุ๊กลุก แล้วก็เวลาวิ่งก็คือแบบว่าพุงก็กระเพื่อมไปด้วยนะ หลิวหยี่เนี่ยคือแบบเป็นมาเป็นแบบว่าอ่างอาบน้ำแล้วก็มีเป็ดลอยเป็ดอยู่ลอยอยู่ตรงกลางอะ โอ้ยเจ๋งเลยดีมากดีมาก แล้วก็ Patrick คือเป็นเอเลี่ยน งงมากเอเลี่ยนว่ายน้ำได้ด้วยเหรอนี่ ก็นั่นแหละนะทุกคน บอกเลยว่า กับ showcase ครั้งแรกของหนุ่ม INTO วัน นะคะ มาแบบครบรสจริงๆนะ มีทั้งแบบว่า แบบพูดคุย มีแบบเล่นเกม แล้วก็มี live performance แล้วก็มี performance ฮาๆแบบนี้ให้เราได้ดูกันด้วยนะ ก็อย่าลืมไปดูกันได้ผ่านทาง วี ที วี นะคะทุกคน แต่ต้องเป็น วี ไอ พี นะ มีซับไทยด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ขำจนกรามจะค้าง ตลกมากๆทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
Around you. What more is you looking for? Under the sea. Under the sea. Floating under the sea.